อ่าบ่ทันได้เข้าโบสถ์น้ำเพิ่นเลยบ่ล่ะ
ยัง
ยังบ่ทันได้เข้าเลย
โดย
จะมากับมากับน้องสองคนนี้
มากับแม่นะ
กับแม่พร้อม
แม่กับอีกน้องผู้หนึ่งอยู่ใน
อ๋อโดยโดย อืม มางานเนาะ
เอื้อยเจ้า เอื้อยเจ้า
น้องบิวดี้ได้หมูดิดแล้วบาทนี่ เมื่อบ่กล่าเมื่อน้ำเมื่อน้ำเอื้อยบ่ เมื่อบ่ เมื่อบ่ใกล้นกกระจอกเทพพุ่นได้ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คนเด้อพี่น้องเอ๋ยยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเปิดภาคมาก็อยู่กับห้าน้องบิวตี้คือเก่าเนาะ บ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเอ๋ยมาอยู่แต่ห้านเนี่ยเนาะโดยปะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง จักน้องหยังสาวมันก็ยังบ่ฮู้ชื่อฮู้เสียงเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นมา หาไอ้เตียงเพิ่นว่าคิดฮอดไอ้เตียงว่าซั่นเนาะเพิ่นมางานอีหยัง งานคริสต์มาสบ่ในบ้านของใหญ่ของเฮาเนี่ยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดสาวมันก็ได้ เอเพิ่นห้องไห้มาเดี๋ยวกินฮอดละบ้าวเนาะกินฮอดทางไอ้เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้กระทั่ง น้องเพิ่นก็นั่งข้างนั้นแหละพี่น้องแต่ไอ้เตียงเพิ่นออกไปเวียกแล้ว เพิ่นฟ้าวเนาะว่าหมู่เพื่อนโทรมาอยู่ตอนนี้ก็สวยแล้วแหละเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นฟ้าว อ่าออกไปเนาะเพิ่นก็เอาน้องเพิ่นมาแต่โดนเติบไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้นกันเลยว่าไผมาหาไอ้เตียงพี่น้องเอ้ยทางน้องบิวดี้ก็นั่งดินน้ำเอื้อยอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย มาถามทางน้องเพิ่น จักเพิ่นชื่ออิหยังบุสำเงินก็ยังบ่ฮู้เลยนี่ ยังยังใช่ยังครัวอยู่นี่
เอา สบายดี
สบายดีสบายดีล่ะ
สบายดี
โดย หลานนี่เด้จ้ะ
หลานนี่เลย
หลานนี่ <laughs> สบายดี
มือแม่บอกว่ามือนั่นอย่าอยู่ขึ้นที่ลูกอยู่มืออย่างที่พ่อสบายดีพ่อ
เออ ยกขึ้นท่วมหัวเลยบ่ หึ
เอาไม้ด้วยไม้ด้วย
สบายดี
น้องมิลี่มีเพื่อนแล้ว
ขึ้นท่วมอืมแต่เพื่อนนะบ่ลูกละ
โอ้ย
เจ้ามาแต่ใส่ก่อนนะลืมเลย
มาแต่โบสถ์เด้ แต่เฮามาหามาแต่บ้านนกโก้ม
บ่อันบ้านบ้านเจ้าเลยนะ อันน้องโกมอืมเขต
ทางสวรรค์
เขตของไอ้เตียงมันเคยไปซอยบ่
โดย
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาหาฮอดห้านเลยเหมือนนี่ห้านน้องบิวลี่เลยเพิ่นว่า
อืม
ไปตามหาอยู่เฮือนในเพิ่นว่าอีหละเพิ่น ยังหงบ่
อืมอัน บ่เสียงมากินนี่
อืม
เมาไว้แล้วซ้ำ ซ้ำ
เมื่อบ่เมื่อน้ำเอื้อยลูกละบิว
โอ้ย
หื
คาคอ
เมื่อบ่มาอยู่น้ำเอื้อยอีน้องโกมพู
เมื่อป้าแม่ไว้ได้แล้วกินฮอดแม่เลย
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม พอดีเลยจะมือส่งน้องเพิ่นเจ้ากะ
แม่น
เราร่วมโต้มเพิ่นแล้ว
<laughs> กินอาหารกันบ่ทานอาหารกันจากมาบ่
<laughs> แม่ แม่รับประทานอาหารกันแล้วเออ
อืม คือเพิ่นมาอันมาร่วมมาหยังอันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้ล่ะล่ะห้องเพลงบ่คือแบบ
โดย เอื้อยได้ดอก ก็
อืม
เพิ่นว่า ศาสนาเราเพิ่นเว้าว่าเดือนสิบสองนี่แม่นวันเกิดพระเยซูเพิ่นว่าแบบเราเฉลิมฉลองอิหยังนี่แหละ
อืม อืมอืม แล้วเราก็เฮ็ดฮีตนะเนาะตามตามที่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะ อืมชื่อหยังก่อนล่ะเจ้านะ
ชื่อนุ่น
ชื่อนนท์น้องนี่เด้ซะ
จิวหลิว
จีวิว
จีวิว
จิวหลิว
จีดิว
อ๋อ
โดย
ชื่อคักขนาด
พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นให้
อันนี้ดิวดี้
มาพี่น้องเอ้ย
จิวแต่แจ๋วบ่
เอา
อืม
<laughs> คิดฮอดเพิ่นว่า คิดฮอดทั้งระบ่าวทั้งอีเตียงอะไรพี่น้องเอ้ยเลยมา อยู่ทั้งน้องโกงพุ่นเนาะ เมื่อส่งน้องเพิ่นบาดนี้พอดีทั้งไอ้เตียงเพิ่นฟ้าวไปเวียกไปงานนั่นเพิ่นนั่นแหละตอนนี้ก็เที่ยงไงเนาะ เที่ยงน่ะก็แบบอันทั้งนี้เพิ่นงานคริสต์มาสเพิ่นนี่ก็กินข้าวเที่ยงแน่เนาะ
แม่นพอดีด้วยจะลงไปส่ง
กินข้าวเที่ยงแล้วก็เมื่อ อืมก่อยคิดว่าวันที่ยี่สิบห้าพุ่นเด้ ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นงานวันคล้ายวันเกิดของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าส่วนหลายปีเพิ่นน่ะสิจัดก่อนวันคริสต์มาสเฮาทั่วไป
อยู่โบ
แต่ว่าปีก่อนนี่ก็จัดก่อน
อ้าวมันยังคันรวยรวยมาก <laughs> อ๋อยังคันรวยรวยมากนี่เนาะ
เอาตามกล้องนะดูถ้าเอื้อยถือเอื้อยนะ
อืม ให้เอาให้สลานทง
บ่แซน
บ่แซน
โดย
อืม
ถือเอื้อยเลย
มาลงไปตามหาเฮือนในไปอ่าหาเฮือนในเตียงนี่เจ้าถามไผน่ะถามคนไปนำทางเลยบ่
โดย
แต่เจ้าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อบ่ในบ้านในบ้านโคก
ก็ เคยเข้ามาอยู่แต่ บ่เคยเข้าฮอดวัดจักเทื่อ เราก็เห็น บ่เตียงเอาลงคลิปแหน่ว่า เพราะว่าเห็นเรือนนะข้างวัดหั้นนะ
อืม อ๋อ ก็เลยตามลงไปวัดพุ่น
เราก็เลยว่า โดยเราหั้นบ่ได้ถามเรือนดอก
อ๋อ
เรามีแต่ว่าถ้าถามเรือนก็คือเก่าบ่รู้คือเก่า เรามีแต่ว่าถามว่าวัดไปทางใดหั้นนะ
<laughs> โดย
พอไปฮอดวัดหั้นถามพวก เพิ่นอยู่ในหั้นหั้นสิรู้ดอกว่า
อืมแต่ก็ถามเพิ่นในหันบ่
โดย
แต่ก็ไปฮอดเฮือนข้างแน่บ่เห็นเห็นบ่เฮือนน่ะ
บ่ บ่ทันได้ฮอด
อื
พอดีฮอดตัวหน้าเรือนสาวบุญนั่นแหละ
ม
แล้วก็มา
เจ้าบุญ
โดยเห็น
บุญบุญใช่ปะ เฮือนสาวบุญใช่ละ
อั่น สาวบุญเอื้อย เจ้าบ่
อ๋อ
จักแม่นเรือนเลาหรือบ่เราก็บ่รู้เห็นเลานั่งในร้านมื้อเช้านี้นะ
อยู่อยู่พุ่นบ่อยู่วัดใกล้วัดปุ๊โอ้ยินเป็นเฮือน
โดย
เออเงินป้าเออเออเออเงินป้า
ป้าตุ้ยเฮือนป้าตุ้ยเพิ่น เพราะว่าเฮือนเราอยู่นี่ล่ะลงไปก็บ่ได้ไกลปานใดเฮือนเราอยู่วังนี้บ่ได้ฮอดวัดดอกเฮือนเราน่ะ
โดยทันได้ฮอดเราก็ไปทันได้ฮอดเราย่างลงไปตามทางหั้น
อ๋อ อืมอืม
พอดีเห็นลุงเหิมก่อนลุงเหิมเพิ่นว่าน้าบ่าวอยู่นอกพี่เด้อว่าบ่เตียงอะอยู่เรือนนอกว่าบ่มีไผอยู่ในว่ะเราก็เลยกลับออกมาอีก
อืม อืมอืม มาตามหาบ่ทันได้เห็นเข้าโบสถ์น้ำเพิ่นเลยบ่ล่ะ
ยัง
ยังบ่ทันได้เข้าเลย
โดย
จะมากับมากับน้องสองคนนี้
มากับแม่นะ
กับแม่พร้อม
แม่กับอีกน้องผู้หนึ่งอยู่นำ
อ๋อโดยโดย อืม มางานเนาะ
เอื้อยเจ้า
<laughs> น้องบิวดี้ได้หมูดิดแล้วบาทนี่ เมื่อบ่กล่ะเมื่อน้ำเมื่อน้ำเอื้อยบ่ เมื่อบ่ เมื่อบ่ใกล้นกกระจอกเทศพุ่นได้ <laughs>
เอื้อยเจาะมานะ
เมื่อบ่บ่นกกระจอกเทศ
นั่ง
หึ
เมื่อก็บ่ได้กินขนมแล้วเอื้อยบ่มีเงินซื้อขนมให้กิน
<laughs> น้องบิวก็ถือไปแหละถือไปขนมไปซื้อเอื้อยกินเด้อ อืม ทางอ้ายเพิ่นในเตียงนี่ไปซอย สองปีที่แล้วบ่ล่ะ
โดย
อืมแต่โดนเนี่ยเนาะยัง
ตั้งแต่เราอยู่ห้อง ป. ห้าพู้นแหละ
<laughs>
จนเดี๋ยวนี้อยู่ม.
อยู่ห้องปห้านี่มสองเจ้าจักปีล่ะ
สองแล้ว สิบสอง
อ๋อสิบสองปีอยู่มสองนะพี่น้องเอ้ยของเฮียนจักปี
เราก็บ่รู้เดะ
อื
ห้าบ่หรือหกเราก็บ่รู้
ม อืมแสดงว่าเขาแต่น้อยแต่บีเนาะพอดีเขาแต่น้องน้องน้อยน้องหลานี่ท่านได้เข้าเนาะ
ยัง
อืม งานก็ยังบ่ทันได้อันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เข้าอ่าตามหาไอ้เตียงก็เลยดีแต่ว่านั่นเนาะมาพ้อกันแบบบ่แซนย่างมาเฮือนบ่แซนพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาพ้อ
โดย ย่างมาพอดีฮอดเรือนบ่าวแสนหั้นแหละ แล้วก็
<laughs> จื้อเพิ่นบ่
จักผู้ใด
หรือว่าหรือว่าเพิ่นเอิ้นถามก็หรือว่าจื้อจะจื้อบ่แซนบ่
หากบ่จื้อ หากได้ยินชื่ออยู่แล้วก็เคยเบิ่งคลิปเลาอยู่แต่บ่จื้อ
อ๋อโดยโดย
มื้อนั้นก็เห็นบ่าวแสนกับไผวะ อั่น จูงรถเข้าบ้านเขากาดหั้นนะ
อืมอืม
อั่น เราหั้นพอดีออกมาพาหมู่ไปซื้อบัตร บัตรเติมเงินพอดีเห็นแล้วก็ทักก็ท้วงอยู่กับหมู่ว่า เอ้อ บ่าวอันนี้หาเคยเห็นอยู่ เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์แต่บ่
อืม แล้ว แล้วเจ้ากับเขาไปถามแล้วบ่
บ่ทันได้เข้าไปถาม บ่จื่อชื่อหั้นนะ แล้วบ่กล้าทักย้านมันบ่แม่นคนที่เราเห็นหั้นนะ
อ๋อ โดย
ก็เลยบ่กล้าเข้าไปทักว่ะ
อือฮึ
อั่นเพิ่นเว้าว่า
คิด
อั่นยางรถเพิ่นรั่วแหละเข้าไปร้านซ่อมแปลงว่ามื้อนั้นนะ
อืมโดย อันเบอร์ให้เตียงเนาะอันเอื้อยจดไว้เดี๋ยวกี้นี่อ่ะพี่น้องเอ้ยเบอร์อันละให้เอื้อยดู
โดย
ให้เบอร์อันไอ้เตียงพี่น้องจดใส่ทั้งน้องเพิ่นบ่มีเบอร์แล้วก็บ่มีเฟซนำเนาะเพิ่นอยากโทรหาอยู่เพิ่นว่าคิดฮอดมาหาพี่น้องเอ้ย นี่ก็โอ้ยลมคักลมแน่ คันอันลืมเบอร์ลืมหยังก็เข้าไปอันนี้อันในในคลิปอันของไอ้เตียงก็ได้ล่ะเอ้ย
โดย
แล้วเพิ่นสิขึ้นอันเฟซขึ้นหยังในหันเดี๋ยวเจ้าเอาในหันก็ได้
โดย
โดย
เราติดตามเลาไว้อยู่แต่ว่าหั้กบ่ได้ค่อยอันนั้นดอกบ่ได้ค่อยเติมเน็ตดอก
อื
มีแต่โดนโดนเทื่อ
ม โดย
เทื่อก็
อย่างเขาโรงเรียนเนี่ยเนาะมันดิ้นโทรศัพท์หลายก็บ่ดีนะ
เขาเฮ็ด โดย
ไปบัดนี้อันสาวเงินก็สิเมื่อส่งทั้งน้องน้อยเพิ่นพี่น้องไอ้ตอนนี้ก็เที่ยง อ่าใกล้สิบ่ายแหละพวกงานเพิ่นก็คือสิ ใกล้สิกินข้าวกินน้ำแม่นเพิ่นกินแล้วก็บ่จักแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเที่ยงในตอนนี้เนาะ ว่าเที่ยงแบบล้างอันถ้วยป้าแล้วบ่จักล่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้เข้างานเข้าหยังเลยพี่น้องเอ้ยอันเฮาบ่ได้เข้างานเข้าหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่านำบ่ล่ะแบบบ่ได้ร่วมมานะ
ก็ บ่ได้ว่าแหละ
อืมเพอมีแม่อยู่ได้เนาะมีมีแม่เข้าอันไปก่อนแล้วนะ
โดย โดย
อืมโดยพี่น้องเอ้ยมา งานวันคริสต์มาสอ่าศาสนาที่เพิ่นนับถือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปน้องบิวดิอ่าเมื่อส่งเอื้อยก่อนเด้อ อืม เมื่อนำบ่ ไปบ่เมื่ออยู่น้ำเอื้อย เมื่ออยู่บ่องอันนั่นผู้ หม่องอัน นกหยังตัวเว้านะนกกระจอกเทพผู้ เมื่อบ่ เมื่ออยู่น้ำเอื้อยอ่ะ หืมบ่เมื่อ บ่อยากเบิ่งบ่นกกระจอกเทพ นกกระจอกเทพจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกนั่นแหละ ฮะ เอาเมื่อบ่หืม มึงมึงนกกระจอกเทพมันแล้ว เมื่อ คันเมื่ออยู่เฮือนเอื้อยได้จ้ะ เมื่อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ให้มาจนสิให้น้ำน้องเพิ่นเมื่อกี้นี่มากอดระบ้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็อันคลิปคือว่าแหละแต่ลนเนี่ยเนาะเอ้ยก็เข้าเบิ่งคลิปของไอ้เตียงอยู่แต่ว่าบ่จื้อหั่นแหละเพราะว่าแต่ดนเนี่ยเด้
โดย
โอ้ย
ก็เราหั้นบ่ลืมดอกเนาะผู้มีพระคุณต่อเรา เราก็
<laughs>
แบบถ้ามีรถมีหยังเราก็อยากมาหาอยู่ แต่ว่าอยากมาเยี่ยมมายามอยากมาหลิ้นนำอยู่
อืม
แต่ว่า
โดย
เราผัดอีกอย่างก็บ่มีรถ
ตอนนี้รถรถจักรก็ยังบ่ได้มีบ่
บ่ ยังบ่มีมีแต่รถ
อื ม
รถ อั่น ซาเล้ง รถภายในครอบครัวหั้นแหละ
อืมโดยโดยโดย
แต่ว่า อันนั้นก็แม่ก็ใช้เวียกงานเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แบบไปเวียกไปงาน
โดย ซาเล้งก็ขับยากในจังหน่อยแน่เนาะเจ้าขับได้อยู่บ่
โดย ซาเล้งหาได้อยู่แต่บ่ปานใด
ใส่ถุงใหญ่นี่นะ
แต่ว่า อั่น รถจักรหั้นพอได้อยู่
แต่ท้องใหญ่ลูกเอาร่วมกันรถเนาะ
อืมแต่ก็ยังบ่ถนัดปานใดเลยเนาะแบบขี่ไปไกลยังซี่หน้าเพราะว่าอายุ
โดย
เออ
ถ้า
เจ้าก็ยังน้อยอยู่
เอาตรงนั้นมาใส่อีกอ่ะใส่ไปนั่งตรงนี้
โดยถ้าว่า อั่น รถจักรหั้นพอมาพี้ได้อยู่ แต่ว่ารถซาเล้งอะเราบ่กล้า
อืม
เพราะว่ามัน
แม่นแล้วแต่เอื้อยยังบ่กล้าแล้ว
มันกว้าง
<laughs> รถซาเล้งนะ ครับแบบในบ้านแบบแถวนี้นั่น
ได้อยู่
บ้านเฮานี่ไล่อยู่โดย แต่เอาไปไกลดีบ่ได้มันแบบยากเอ้าบางกล้องก็ลูกละนี่ เอาอยากกินให้มีตู้ไปพาเด้อ
ก็แบบ
หืม
ยัง
ยาง
คนทำทำเนี่ยแม่จับไปเลย
โอ้ยหัวจุกนี่เนาะอืม เจ้าไปขี่ตะลูดใช้บอกกันเอื้อยดู ไปขี่ใช้เมื่อคืน ไปขี่ใช้เมื่อคืนนี่ฮะ
อืมแล้วสปอนที่ไหนก็
ไปพี่น้องเอ้ยทั้ง กระต้มขนมให้น้องน้อยเพิ่นปะว่าอะไรพี่น้องเอ้ยทั้งน้องเพิ่นก็จากเมื่อแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว
มาเลย นะ
ป้าป้าลูกหลาป้าเมื่อส่งเอื้อยกันเด้อ
นะ
บ๊ายบายเอื้อยบ๊ายบายเอื้อยเด้อเอื้อยสิเมื่อเด้อโอเค อ่ะกอดด้วยกันรักกันกันรักกันก่อน <laughs> กอดกับเอื้อยนี่กลัวเอื้อยมาหาลำเทือก็ได้
เพิ่นกับเพื่อนเพิ่นในกอดกับให้กอด
อ่ะ กอดเอื้อยกันรักกันกันรักกันกันเอื้อยสิมาป้าเลยฮะ โอเค เออเอามากอดมากอดเอื้อยคนนี้นะ
เพื่อนแล้วนั่น
มากอดเอื้อยนะ
เออ
ไปไว้ลูกละ โอ้ย ไอ้สิมาส่งเนาะน้องเพิ่นบาทดิพี่น้องเลย
เฮ้ย
บ๊ายบาย จากมือใส่ฮะเดี๋ยวกันกลุ่มเลยพี่น้องเลยทางเขาก็ มีแต่ดินทราย
ขับรถใหญ่อะ
ไปพี่น้องเลยนั่นละให้น้องเพิ่นจับอ่า ฮะ เพิ่นว่ากล้องให้มือเด็กพี่น้องเลยไปเนาะ จักมานี่แหละมาส่งข้างนอกเพิ่นก่อน โอ้ยลมลม
เราว่ามื้อเช้านี้ถ้าบ่มีคนมาส่งก็สิย่างออกมาเดะเช้านี้หั้น
โอ้ย่างมาพี่เลย
โดย ไกลก็สิย่างออกมาว่าตั้งใจมาแล้วว่า
โอ้ย อันกายเข้าเพิ่นไปอันยังกายเข้าไปกันเห็นเนี่ยบอกให้เพิ่นเจาะได้เนาะ
โดย
เออตอนกายเข้าไปจื้อ
เราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่เคยเห็นลงคลิปจักเทื่อร้านตัวนี้
อืม
หรือว่าลงก็เราบ่ได้
บ่ค่อยเข้าไปเบิ่งเนาะ
เบิ่งโทรศัพท์เด้ โดย
ว่าเพิ่นเอาลงคลิปด้วยอยู่ล่ะน้องเอื้อยล่ะไปอยู่ อันงานเป็นคริสต์มาสจะมาปีนี้เป็นปีแรกบ่หรือว่าปีกาย
มาหลายปีแล้วแต่ปีกายนี้เราบ่ได้มา
โอ้
แต่ปีนี้อะตั้งใจมาหาบ่เตียงก็เลยว่ามา
อืม งานคริสต์มาสกับพวกอันอ่าในเพื่อนเพิ่นก็เป็นพี่น้องกับเพื่อนนี่แหละเป็นป้าเอิ้นเพิ่นป้าแต่ว่าบ่ได้เข้าเอื้อยบ่ได้เข้าเพิ่นนะ
โดย
มีศาสนาพุทธ
ได้ยินอยู่เพิ่นเว้าหาปีกายนี้ อันแม่เราโลดถามเพิ่นว่ารู้จักบ่เตียงบ่ว่าแนวนี้ ผู้ดิไปถูกอันพี่น้องของบ่เตียงหั้นนะ แล้วเพิ่นก็ว่ารู้จักว่าว่าเป็นป้าบ่เตียงบ่
แม่ พี่น้องเพิ่นอยู่ไหนเลยบ่ได้เข้ากัน
โดย
ศาสนาเดียวกัน
ใจหนึ่งก็เชื่อใจหนึ่งเพิ่นบ่เชื่อเนาะ
แม่น
เชื่อไผเชื่อมัน
โอ้ตกพี่น้องเอ้ย ก็ดี ได้เพิ่นจะบุญน่ะ เพิ่นจะบุญบ้านนาเอื้อยของไม่ไหว
เออ หากเห็นเลาอยู่พู้นมื้อเช้านี้
เออเพื่อนป้าเพิ่น
เออ
ใกล้ๆเพื่อนป้า
แม่บุญก็เคยเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นก็แบบ มื้อช่วงนั้นช่วงขายเห็ดช่วงเห็ดหั้นนะ ก็เพิ่นก็ ซื้อเห็ดช่วย เราขายเห็ดเด้ ช่วงขายเห็ดนั่งขายเห็ดในแคมทางหั้น
ให้เพื่อนก่อนจ้ะยากบ่ล่ะ
รู้จัก
จะเป็นห้างขาย
บ่จันกับเพิ่นไปนำบ่เตียงหั้นแหละ
แม่น ขายเพื่อนบ่แชร์นี่บ่ล่ะกิน
โดย เขาผัดเข้ามาทางในบ้านที่แต่เช้านี้ฮะ
เอ้พี่น้องเลย ไป ตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ งานคิดสมงสมะเพิ่นพี่น้องเลย ไปบัด มาส่งน้องเพิ่นเรียบร้อยเนาะงาน วันขายวันเกิดของวันที่สมะเพิ่น อันน่ะ โดยโดยไปพี่น้องเลย มาส่งทางน้องเพิ่นไปละมายืนนี่นี่เอ้ยถ่ายรูปบัดนึง ไปหาบัดโดยสบายดีเด้อล่ะเด้อ โดยไปแล้วเอ้ยเมื่อก่อนบัดนี้โดยโดย โดยเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปเมื่อแล้วเนาะมาส่งเพิ่นฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเมื่ออ่า นั่นเพิ่นเอง ไปน้องเพิ่นกะ โอ้เสียงกะลังๆแน่พี่น้องเอ้ย โอเคไปพี่น้องตอนนี้สาวกะมาหอนเฮือนแล้วเนาะหอนหาน้องบิวตี้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะสาวกับบ่มีหยังหลายไปส่งน้องนุ่นพี่น้องเอ้ยเคสของไอเตียงไปช่วยเดือแต่ ปีสองปีผ่านมาแล้วแหละเพิ่นก็ยังบ่ลืมคุณคุณเพิ่นว่า อ่าคิดฮอดคิดถึงละบ่าวเพิ่นมาหาโดยความคิดฮอดพี่น้องเอ้ยก็มางานเนาะลงไปพุ่นก็ว่าสิเข้าไปทักทายทั้งแม่ทั้งหยังเพิ่นอยู่ว่าสิเข้าไปในงานแบบ อ่าสบายดีหยังเพิ่นอยู่หรอกแต่ว่า อ่าในงานน่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดอ่าห้องเพลงห้องหยังแบบ ศาสนาของเพิ่นเนี่ยเสียเซลอยู่เนาะเสียงดังเออกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ยสองก็เลยบ่ได้เข้าไปเนาะ แขกคนก็หลายเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยมางงมางานกันเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามสาวเงินมาโดยตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาของสาวเงินเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเด้อเด้อพอกันในคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็ไปส่งทางน้องน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย